ข้อ เจ็ดสิบสอง ครับ หญิง สาม คนทำงานอย่างต่อเนื่องนะฮะ เสร็จ ห้า วันฮะ ถ้า สาม คนเนี่ยนะฮะ ใช้เวลา ห้า วันเสร็จครับ แล้วถ้าหากว่าหญิง สี่ คนน่ะ จะใช้เวลากี่วันครับ ก็คนวันงานใช่ป่ะแบบเนี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นจับ สาม คูณ ห้า หารอะไรฮะ หาร สี่ ครับ ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า ครับ หาร สี่ ครับ สี่ สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่อะไรได้ สามสิบ ครับ ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ แปด ป่ะ โอเคนะ นะครับ ประมาณ สามจุดแปด หรือถ้าเรามามองในช้อยแล้วมันก็คือ สาม เศษ สาม ส่วนอะไรนั่นเอง สาม เศษ สาม ส่วน สี่ โอเคเนาะ นะครับ เพราะว่า สี่ สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันก็ได้ สาม ไง โอเคนะ สาม เศษ สาม ส่วน สี่ ครับ ตอบข้อกอไก่ครับ อ่า โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ย้อนกลับไปดู กลับไปดูข้อเดิมได้ละ ข้อ ห้าสิบหก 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 คนวันงาน ห้าสิบหก ครับ เปิดไปข้อ ห้าสิบหก หน้า เก้า นะฮะ ชาย สี่ คนฮะ ชาย สี่ คนเนี่ยนะฮะ เขาจะทำงานเนี่ย เสร็จเนี่ย เขาใช้เวลา เจ็ด วันเสร็จครับ นะครับ แต่ถ้าหากว่าชาย สิบหก คนน่ะ นะครับ ทำงาน แปด เท่าของงานเดิม จะใช้เวลาเสร็จกี่วัน เรายังไม่ต้องไปสนใจมัน เรายัง เรายังไม่ต้องไปสนใจมันอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เราคิดแค่อย่างนี้ก่อน เราคิดแค่ว่าถ้า สี่ คนใช้เวลา เจ็ด วันนะครับ แล้ว สิบหก คนเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ คิดอย่างนี้ออกมาก่อน โอเคเนาะ คิดแบบปกติออกมาก่อนนะครับ เราก็ถ้าคิดแบบปกติออกมาเสร็จ เราก็ต้องผกผันใช่ป่ะ คนวันงาน ผกผันเพราะฉะนั้นเราต้องเอา สี่ คูณด้วย เจ็ด หารด้วย สิบหก นะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด หารด้วย สิบหก นะครับ มันจะได้เป็นทศนิยมนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เฮ้ย พี่เต้ยเป็นไปได้เหรอ แสดงว่า สี่ คนทำงาน เจ็ด วันเสร็จ สิบหก คนทำงาน หนึ่งจุดเจ็ดห้า วันเสร็จ จริงเหรอ ไม่ใช่ เราต้องเอา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี้ย อย่าลืมว่าโจทย์มันบอกว่าเป็นกี่เท่าของงานเดิม แปด เท่านะครับ เราก็พอเราคิดอย่างนี้ได้เสร็จ เราถึงค่อยเอาไอ้ตัวเท่าอ่ะ ที่มันบอกเราอ่ะในโจทย์อ่ะ โอเคไหม ถ้ามันมีนะ ถ้ามันมีให้คิดแบบปกติไปก่อน แล้วพอเราคิดแบบปกติแล้ว แล้วเราได้คำตอบตรงนี้มาแล้ว ค่อยเอาไปคูณเท่า เข้าใจนะ อ่า นะครับ ค่อยเอาไปคูณเท่า เพราะฉะนั้นเราก็จับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะฮะ แล้วก็คูณด้วย แปด ครับ คำตอบคือ สิบสี่ ครับ ตอบข้อขอไข่ฮะ คำตอบคือสิบสี่ advance ขึ้นมานิดเดียวเองคือพูดเป็นเท่า แต่ต่อไปนี้มันจะหลอกเราได้ไหม ไม่ได้นะฮะเราไม่ใช่คนโง่ ใช่ไหมเออนะฮะนะฮะ เราเรียนมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเป็นเท่าเท่าอะไรไปดูห้าสิบเอ็ดครับไปดูห้าสิบเอ็ดครับห้าสิบเอ็ด ล้อใหญ่ขนาดสามสิบนิ้วฮะ ล้อใหญ่นะฮะขนาดสามสิบนิ้วเลยนะ หมุนสี่ร้อยรอบได้ระยะทางที่ต้องการ ถ้าล้อขนาดสิบสองนิ้วผมถามว่าไอ้ล้อสิบสองนิ้วเนี่ยเล็กลงจริงป่ะเล็กลงกว่าสามสิบนิ้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะหมุนไปหาระยะทางที่ต้องการเนี่ยมันต้องใช้จำนวนหมุนรอบมากกว่าจริงเปล่าโอเคนะคือตอนนี้มันไม่ใช่คนวันงานมันหลอกท่านนะฮะมันไม่ใช่คนวันงานแต่มันเป็นล้อ มันเปลี่ยนคนเป็นล้อแทนเข้าใจป่ะแต่มันก็คือแก๊ปเดียวกันกับคนวันงานเลยจริงไหม โอเคเนาะอ่านะฮะเราเราต้องตีโจทย์ให้ออกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็นิยามมันเลยว่าถ้าสามสิบนิ้วอ่านะครับเปลี่ยนสามสิบนิ้วไปสามสิบคนก็ได้สามสิบคนหมุนเนี่ยนะฮะใช้เวลาสี่ร้อยรอบถึงที่หมายครับแต่ถ้าหากว่าสิบสองคนน่ะหมุนน่ะนะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็ต้องเอาสามสิบ คูณด้วย สี่ร้อยจริงเปล่าแล้วก็หารด้วยอะไรฮะ หารด้วยสิบสองนะครับสาม สี่ สิบสองนะครับสิบสองนะครับแล้วก็เติมศูนย์ไปกี่ตัวเนี่ยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สามตัวเนาะแล้วก็หารด้วยอะไรฮะ หารด้วยสิบสองครับเพราะฉะนั้น ตัดศูนย์ตัดศูนย์นะครับร้อยยี่สิบเหลือ หนึ่งพัน ถูกไหม อ่านะครับ
สิบสองหารสิบสอง
นะครับสิบสอง หารสองได้หนึ่งนะครับแล้วก็เติมศูนย์ไปสามตัว โอเคเนาะก็ได้ หนึ่งพัน นะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายครับ โอเคเนาะนะครับอันนี้คือตัวอย่างของของโจทย์ผกผันแต่ไม่ใช่คนวันงาน ซึ่งนานๆจะโผล่มาสักทีหนึ่งและแต่ผมไม่รู้ว่าครั้งนี้จะโผล่มาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าโผล่มาท่านก็ต้องทำได้นะโอเคนะ ท่านว่าหนึ่งคะแนนสำคัญป่ะ โคตรสำคัญเลยนะการสอบครั้งนี้อันนี้อันนี้พูดจริงๆนะเพราะเพราะเพราะว่ามันมันไม่เหมือนกับภาคกอนะผมทำความเข้าใจก่อนการสอบท้องถิ่นครั้งนี้เนี่ยคือการสอบกขอคอรวดเลยได้คือได้ไม่ได้ก็คือปิ๋วเลยจริงเปล่าแต่สอบภาคกอเนี่ย
อ๋อซ้ำซ้ำ
มันแข่งกับตัวเอง มันไม่มีคู่แข่ง เราไม่มีคู่แข่งเราแข่งกับตัวเองแค่พาตัวเองไปให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ละอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเราจะพาตัวเองไปถึงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามั่นใจไหมว่าเราจะได้ ไม่ เพราะบางคนมันอาจจะถึงเก้าสิบเลยก็ได้จริงป่ะคู่แข่งเราอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้ได้เยอะที่สุดเข้าใจไหมนะครับหนึ่งคะแนนก็ไม่ให้หลุดเลยนะฮะหนึ่งคะแนนก็มีความหมายมากโอเคนะนะครับหนึ่งคะแนนก็มีความหมายมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมใช้สิ่งที่ดีที่สุดกับท่านนะฮะนะผม ผมสัญญานะครับแต่ว่า มันก็มีแต่เนาะนะใจความสำคัญมักอยู่หลังคำว่าแต่นี่แหละนะครับแต่ว่าผมอาจจะต้องขอเวลาท่าน บ้างอย่างเงี้ยอย่างเช่นขอเวลาวันเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นขอเวลาวันอาทิตย์แบบเนี้ยถ้าไม่ได้อีกถ้ายังดูแล้วมันยังไม่ทันอีกเดี๋ยวอาจขออีกอะไรอย่างเงี้ยเออวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นโอเคเนาะอ่านะครับคือคือเราจะไม่ติวจนจบแล้วไปสอบเลยนะไม่ใช่แบบนั้นนะเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะเสร็จวันที่สี่ตามที่เรากำหนดไว้นี่แหละเพราะว่าท่านจะได้มีเวลาทบทวนยี่สิบวัน ยี่สิบวันเนี่ยท่านกลับไปดูวิดีโออันเดิมเนี่ยนะครับท่านควรดูได้อย่างน้อยสองรอบ โอเคไหมนะครับควรดูได้อย่างน้อยสองรอบแล้วมันก็คือถ้าดูได้แบบนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็สอบผ่าน เนาะแต่จะจะได้ไปอยู่จะได้ไปอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเนาะก็ ผมเอาใจช่วยกันแล้วกัน <laughs> นะอ่ะต่อครับมามาดูมาดูผกผันต่อนะฮะ มาดูผกผันต่อครับอ่ะดูเจ็ดสิบสามครับ ในการ เจ็ดสิบสามนะในการทำขนมหม้อแกงหนึ่งถาดครับ จะใช้กะทิสามเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยกับแป้งสี่ถ้วยฮะ ทีนี้เขาถามต่อว่าถ้าใช้แป้งทั้งสิ้นสิบสามถ้วย ในการทำขนมครั้งเนี้ย จะใช้กะทิกี่ถ้วย คำถามมันก็ชวนงงงวยมากเลยจริงป่ะนะครับ แบบเนี้ย ท่านลองนึกถึงเมื่อวาน มันจะมีอยู่ข้อที่ทำขนมอ่ะจำได้ป่ะที่มีน้ำมีน้ำตาลแล้วก็มีแป้งน่ะสิบสามถ้วยอ่ะเข้าแก๊ปเดียวกันเลยกับข้อเมื่อวานจริงป่ะนะครับข้อนี้ผมถามหน่อยนะผกผันหรือไม่ผกผัน ถ้าผกผันมันต้องเป็นคนวันงาน จำไว้อันนี้เป็นเปล่า ไม่เป็นเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือไม่ผกผันนะครับเอามาใส่ไว้หลอกครับ เข้าใจไหมเอามาใส่ไว้หลอกเผื่อแบบให้ท่านไปทำแล้วเผื่อท่านทำแบบผกผันไง โอเคนะแต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วข้อนี้ไม่ผกผันนะต้องต้องสังเกตดีๆนะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับคนวันงาน ใช่เปล่าโอเคนะครับอ่าถ้าไม่ผกผันก็คิดแบบปกตินะครับคิดแบบคิดแบบปกติครับต้องคิดกี่ชั้นครับอันเนี้ย สองชั้นจริงเปล่านะฮะต้องคิดสองชั้นนะครับชั้นแรกเนี่ยนะฮะมันบอกว่าอะไรมันบอกว่า ทำขนมหม้อแกงหนึ่งถาดนะฮะใช้กะทิสามถ้วยครึ่งนะฮะกับแป้งสี่ถ้วยนะครับ ถ้าหากว่าใช้แป้งสิบสามถ้วยจะต้องใช้กะทิกี่ถ้วยอ่ะเราดูเลยฮะมันบอกตอนแรกเนี่ยมันบอกว่าใช้แป้ง สี่ถ้วย นะครับแล้วก็กะทิเนี่ยสามถ้วยครึ่งจริงป่ะนะครับผมใส่ไป สามจุดห้า แทนนะมันคิดง่ายดี โอเคนะครับไม่ต้องใส่เป็นสามเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้ โอเคนะ สามจุดห้า นะครับ <coughs> ทีนี้ ถ้าหากว่าเปลี่ยนใหม่อ่ะถ้าหากว่าอ่าไม่ใช้แป้งสี่ถ้วยละจะจะเปลี่ยนมาใช้แป้งอยู่สิบสามถ้วยนะครับสิบสามถ้วยเนี่ยนะฮะจะต้องใช้กะทิเท่าไหร่ อันนี้ไม่ผกผันเนาะเพราะไม่เข้าแก๊ปคนวันงานย้ำอีกครั้งนะฮะพอไม่ผกผันปุ๊บท่านก็เอาสิบสามคูณด้วยสามจุดอะไรฮะ สามจุดห้า แล้วหารด้วย หารด้วยสี่ครับสิบสามคูณ สาม จุดห้า ได้ สี่สิบห้าจุดห้า สี่สิบห้าจุดห้า นะฮะหารด้วยสี่ครับคำตอบของท่านคือสี่ สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่มันต้องสิบเอ็ดกว่าๆนี่แหละมองไปในช้อยครับตอบข้อไหนฮะ ตอบข้อ คอควายครับสิบเอ็ดเศษสามส่วนอะไรฮะ สิบเอ็ดเศษสามส่วนแปดนะครับตอบข้อคอควาย โอเคนะ